สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็พาอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เป็น อี พี ที่สองนะคะทุกคนก็เดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ผ้าไหม อำเภอศรีขอรภูมินะคะ นี่นะคะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ งานสั่งขายดีบ่ บ่เงียบเหรอ
ไม่ได้เข้า
อ๋อไม่ได้เข้า แต่ว่าจุดเราขายได้ดีไหมขายได้บ้าง
ของเราตรงนี้หนึ่งหนูโอเค
โอเคขายถึงเย็นเลยใช่ไหมวันนั้น โอ้โหสุดยอดเลยเสียดายเสียดายพี่ตะวันว่าแต่เขาเลิกจนเที่ยงไหม
โมง อืม
บ่คิดว่าตลาดผ้าไหมที่อยู่หอดบ่ายแล้วบ่ได้มาเก็บผ้าไหมเสียดายมากมากเลย
เพราะว่า
นะคะวันนั้นอ่ะ
คนเขามาเที่ยวแล้วเขาก็เดินมาขี่รถรางมาลงเขาก็มาเที่ยวตรงนี้ต่อ
อืม ใช่ ก็ถือ
ก็อยู่ยันห้าโมงอ่ะ
อยู่ยันห้าโมงเลยโห อันนี้สุชาวดีผ้าไหมนะคะทุกคนก็ผ้าไหมอำเภอศรีขอรภูมิก็ มีทุกวันเสาร์นะคะทุกคนวันนี้เขามีผ้าลายดำแบบ
นุชนุช
เขียนทอง เนี่ย
เองก็ไม่ยอมโอนมานะเนาะ
สวยๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน นี่เป็นผ้าเขียนทอง เพิ่งมาใหม่บ่
ห้า
โอ้โหเขียนทอง นะคะเขียนเงินเขียนทองนะคะทุกคนพื้นเท่าไรลูกอะ
สามพันแปด
สามพันแปดร้อยบาทค่ะทุกคนเขียนเงินเขียนทองนะคะทุกคนโอ้โหผ้าสี ผ้าผืนดำนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะ สุชาวดีผ้าไหม ถือว่าแอดมินคิดผิดคาดเพราะ พอดีค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะคึกคักสวยงาม อยากได้ผ้าไหมแบบไหนคะอยากได้เป็นกระเป๋าผ้าไหมเอ่ยผ้านุ่งนะคะก็ เลือกจัดไปนะคะทุกคนจัดไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะคะทุกคนมีไว้ต้อนรับนะคะผ้าเขียนเงินเขียนทองทรงดำ สวยมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยสวยๆเลย งามนะคะ มีไว้ให้เลือกเลยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าพระเทนดำก็คงจะได้ใส่ทั้งปีนะคะทุกคนใส่ทั้งปี นะนะคะไปเลยเดินไปเรื่อยๆนะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะเดี๋ยวตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยเขามีมันสาคูขายด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย <laughs> มันสาคู สวยค่ะทุกคนสวย ผ้าไหมสวยมาก ไปช้าๆนะคะทุกคนเก็บเป็นช่วงที่สองเก็บตลาดผ้าไหมว่าโอ้วันนี้มาเราไม่ได้ถ่ายผ้าไหมมาหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน ก็ อลังการ เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ
ไม่ก็ถามเขาบอกว่าถ้าอยากขายที่นี่ก็คือต้องเป็นเสื้อผ้าจากผ้าไหมเท่านั้น ผ้ามือสองผ้าอะไรนี่ห้ามเอามาขายในตลาดนี้เพราะว่าตลาดเราคือตลาดนัดผ้าไหม จ้านั่นแหละก็เลยก็เลยตักเตือนไป
อืมค่ะ แต่เตือน
บอกว่าให้เก็บเก็บหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ โทรตามแล้วคุณลูก จ้าสวยไหมคะ
เชิญค่ะพ่อชอค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
พูดอะไรสักอย่างหน่อย ขอหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะพ่อชอค่ะนิดนึงพอนิดนึงค่ะเชิญชวนกันนะคะ
โอ้ยจักใหญ่เว่ายัง
นี่ <laughs> คุณ
วันนี้พามาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ของเราค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนนะคะ มีผ้าไหมหลากหลายผลิตภัณฑ์มากเลยอะค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้คือคือผ้าแตวผ้าแตว
พระเซลนะคะ
สวยไหมคะ
สวยสวยค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะมาซื้อกันนะคะทุกวันเสาร์นะ
จ้าทุกวันเสาร์ค่ะ
ตลาดเราขายแต่เฉพาะผ้าไหมใช่ไหมคะไม่ให้วางอย่างอื่นจะได้รู้กันทั่วหน่อย
อ่า ก็คือตลาดของเราชื่อตลาดนัดผ้าไหมเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่า ไม่ว่าผ้าไหมมือหนึ่งมือสองได้หมด
ค่ะ
แต่ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบห้าประเภทในโอท็อปเราเนาะ
อืม
ตั้งแต่อ่า อาหารก็ได้ แต่ต้องเป็นแบ่งโซน แต่เราจะแบ่งโซนนะคะ มีอาหารได้มีอาหารเครื่องดื่มก็อ่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปก็คือเราเราให้อยู่เนาะแต่ถ้าเป็นตลาดแบบเสื้อผ้าแฟชั่น
อืม อืมค่ะ
เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าอะไรเนี่ย ก็ขอเชิญเชิญอีกตลาดหนึ่งเนาะ
ค่ะเพราะว่าเรามีตลาด
อ่า
รองข้างฝั่งนั้นก็มี
ใช่ตลาดนี้เราก็เลยอยากส่งเสริมสนับสนุน
ค่ะ
เฉพาะผ้าไหม เพราะว่าเราชื่อตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ นัดผ้าไหมสุรินทร์โอเคค่ะเข้าใจค่ะขอบคุณพ่อชอเรามากเลยนะคะจะได้รู้ทั่วกันบ่ได้ห่วงเพราะว่าตลาดข้างนอกก็มีนะคะ
แมนไม่ได้ห่วง
แมนว่างนะคะ
แต่เราก็อยากส่งเสริม
อ่าเพราะว่าเราอยากให้เป็นระเบียบนะคะส่งเสริมให้มันเป็น่
ใช่ ใช
จุดเด่นของเราก็คือผ้าไหมอยู่ตรงจุดนี้
ใช่
นะคะให้มันเด่นอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้มีอะไรปนเนาะ
กลัว กลัวคนกลัวคนมาซื้อเสียอารมณ์อ่ะ เดินเดินมา
ใช่แล้วก็มาสะดุด
มาดูผ้าไหมมาสะดุดเอาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยค่ะตลาดอะไรเนี่ย
เออ
โอเคนะคะทุกคน
ก็อยากให้เสียอารมณ์ในการชื่นชมผ้าไหม
นี่นะคะบ่ได้หวงเด้อค่ะ
บ่ได้ห่วงค่ะบ่ได้ห่วง
อ่าจะได้รู้นะทุกคนเดี๋ยวจะไปมีดราม่าที่อื่นนะคะ
จ้า จ้า
อันนี้พอดีแอดมินจะได้แจ้งให้ทราบทางวิดีโอ
อ่าค่ะ
ให้แฟนคลับได้เข้าใจเลยขอบคุณท่านพชมากนะคะพชพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ โอเคนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคน
อายุบ่คือคนกับ
นี่นะคะลูกน้อง
เอ้ยอันนี้ยังมาถึง
อ่า
อันนี้เหลือเป็นสิบกว่าปีกันยังงอกเต็มหัวอยู่เนี่ยอันนี้เหลือสิบกว่าปี
อ่านะคะทุกคน ก็มี การนำผ้าอย่างอื่นมาวางขายที่ผ้าไหม เพื่อไม่ให้การเสียอรรถรสในการทำผ้าไหมก็อยากให้มีแต่เป็นผ้าไหมอย่างเดียวนะคะ ขายในตลาดของเรานะคะ ทุกคน ก็จะได้รู้ว่าเป็นตลาดนัดผ้าไหมจริงๆนะคะอาหารก็จะเป็นกลุ่มของพวกโอท็อปนะคะยังอยากให้ทุกคนมาจะได้ เดี๋ยวจะไม่มีไม่มีดราม่านะทุกคนเนาะ ให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าก็คือตามนโยบายของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ อยากจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ในการทอผ้าไหมของกลุ่มแม่บ้านนะคะของชุมชนต่างๆนำมาให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์พาทุกคนทุกท่านนะคะ เดินชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเป็น อี พี ที่สองนะคะผ้าไหมหลากหลายงามนะคะ สวยงามจะเป็นผ้าเซลมือ ผ้า สีเคมีสีธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับผ้าที่ย้อมย้อมมะเกลือไหมคะ เห็นไหมคะ หลากหลายนะคะ เราก็อยากอยู่ในกับสินค้าของผ้าไหมของเรา สีน้ำแบบธรรมชาติ ผ้ามะเกลือเป็นผ้าที่ย้อมยากนะคะ ทุกคนย้อมแล้วก็ทำได้ ยาก นะคะลำบากมากกว่าจะได้แต่ละผืนนะคะ ทุกคนนี่เป็นเซลมือกันจริง ๆ เลยนะคะ เป็นช่าง อยู่ศรีนรงค์ไหมคะ
อันนี้อำเภอลำดวนค่ะแต่เซลล์ของศรีนรงค์จ้ะ
อ๋ออำเภอลำดวน แซวของศรีนรงค์แต่เป็นของ
ถ้าเซลล์ของศรีนรงค์
ถ้าแซวของศรีนรงค์นะคะ แต่อันนี้เป็นผ้าไหมจากอำเภอลำดวนนะคะ สินค้าโอท็อปหลากหลายต่างๆ มีหมวกมีอะไรที่ทำจากผ้าไหมผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าไหมอาทิเช่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาซักผ้าไหมที่ทำจากกากไหมนะคะ โปรตีนเส้นไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน อันนี้ก็จะมี วางอยู่นะคะ สินค้าเกินก็จะเป็นของกลุ่มโอท็อปของพวกเรานะคะที่จะมาวางจัดจำหน่ายนะคะ คือ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ ของกลุ่ม งานโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ อยากให้ทุกคนทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ขอบคุณ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณท่าน พัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นึงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ